ยกตัวอย่างถ้าเกิดกดพูดที่ตัวไมค์นะครับ
อืม
นี่ครับกล้องก็จะหมุนมาหาเราที่องศาที่เราตั้งไว้นะครับ
ใช่
เราต้องตั้งค่าไว้ก่อน
ใช่ โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมไป Audiocity ครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำเป็นชุดประชุมกันบ้าง
อันนี้เป็นชุดประชุมของอะไรครับคุณนัท
เป็นชุดประชุมไร้สายระบบอินฟราเรดจากแบรนด์ Razr ครับ
อืม
ชื่อรุ่นก็จะเป็นรุ่น RM5710MU ครับ
ครับผมก็ทั้งเซตเนี่ยมีให้ทั้งหมดนี้เลย
ครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ร่วมกัน เดี๋ยวบอกชื่อรุ่นก่อนก็คือตัวเนี้ยที่เป็นเครื่องใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น RM5710M ก็คือตัว
อืม
Main Control
อืม
ตัวควบคุมหลักของเขาเลยคือต้องมีตัวนี้
คือ ใช่ คือทุกตัวเนี่ยจะเชื่อมต่อกับเจ้าบล็อกตัวนี้ตัวเดียว
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ RM5710R
ใช่ครับ เป็นตัวรับสัญญาณอินฟราเรด เวลาเรานำไปติดตั้งในห้องประชุมเนี่ย
อืม
เราก็ติดตั้งบนฝ้า
อืม
เพดานได้ แล้วตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณอุปกรณ์ทั้งหมด
ใช่ ใช่ ก็คือเหมือนว่าเพื่อกระจายสัญญาณให้ไกลขึ้น
ให้หากันได้
อันนี้ก็เป็นเสาสัญญาณนะครับ ก็คือไว้กระจายสัญญาณให้กับเจ้าตัวบล็อกตัวนี้นั่นเอง ก็ตรงตัวเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็สามารถดูดกับตัวเครื่องได้ นี่
ครับ
แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเป็นกล้องเหมือนเป็นกล้องไว้ประชุมนะครับผม
ติดตั้งในห้องประชุมเพื่อ tracking จับภาพผู้พูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือตัวกล้องนี้ก็จะเป็นจากแบรนด์ Razr เหมือนกัน
อืม
ชื่อรุ่นก็จะเป็น UV510A 12
ครับผม ก็คือเวลาเราพูดเนี่ยเรากดไมค์ตัวนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
เรากดไมค์ท่านประธาน กล้องตัวนี้ก็จะซูมเข้ามาที่ท่านประธานแต่ถ้าสมมติถึงเวลาที่ตัวลูกพูดเนี่ยก็คือท่านผู้ร่วมประชุมกดพูดปุ๊บกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะหันไปจับที่ผู้ร่วมประชุม
ครับ ครับ ใช่ครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดกดพูดที่ตัวไมค์นะครับ
อืม
นี่ครับกล้องก็จะหมุนมาหาเราที่องศาที่เราตั้งไว้นะครับ
ใช่
เราต้องตั้งค่าไว้ก่อน
ใช่ ใช่ แล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือไร้สาย คือเวลาใช้เนี่ยคือต้องชาร์จแบตเอา
คือเดี๋ยวมาอธิบายกันตรงตัวของ RM5710C
อืม ครับผม
ก็คือจะเป็นไมค์ของประธานนะครับ
อืม
5710C นะครับ ก็คือ C เนี่ยย่อมาจาก Chairman แล้วก็
ครับผม
RM5710D อันนี้ก็สำหรับผู้ร่วมประชุม
ใช่
มีให้ทั้งประธานแล้วก็ผู้ร่วมประชุมเลย โดยตัวเครื่อง
อืม
Main Control เนี่ยสามารถ control ตัวไมค์ได้สูงสุด 127 ตัวเลย
โอ้โห
ครับ เยอะมาก
แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นรีโมทคอนโทรลสำหรับกล้องที่ให้มา ก็สามารถ control หรือว่า setting ในนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นรีโมทนะครับ
ครับ
มีซูม มีโฟกัส auto หรือว่าเป็น manual นะครับ หรือว่าเป็น Camera Select ตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ผม แล้วก็มีปิดเปิด แล้วก็มีเซตค่าเซตต่างๆใช่ไว้ตั้งค่า
ไว้ตั้งค่า preset ครับ
preset ต่างๆนะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูกันว่าที่ตัวเครื่องอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ
อืม
ครับผมสำหรับด้านหน้าเครื่อง Main Control RM5710MU ครับ ส่วนแรกครับเริ่มจากตรงนี้ครับ จะเป็นช่องสำหรับ REC หรือ Record นะครับ คือใช้ USB Flash Drive เนี่ยมาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดบันทึกเพื่อทำการบันทึกเสียงการประชุมได้เลย ถัดมาด้านนี้ครับจะเป็นไฟแสดงสถานะสัญญาณของไมค์แต่ละ Channel นะครับ ก็จะมี 4 แถวครับ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผล LCD อันนี้ก็ใช้ควบคู่กับปุ่มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ ใช้ในการตั้งค่าต่างๆ เช่น เราจะตั้งค่าจับคู่กับตัวไมค์หรือใช้งานร่วมกับกล้องครับ ก็สามารถกดเพื่อใช้งานเมนูการตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ถัดมาครับสุดท้ายจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับสำหรับด้านหลังตัวเครื่องครับก็จะมีช่องนี้ครับเป็นช่องสำหรับปลั๊กไฟ AC สำหรับจ่ายไฟให้ตัวเครื่องครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเขียนว่า ANT หรือ Antenna นะครับ อันนี้ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นเสาสัญญาณของเขาครับ ถัดมาจากช่องเสาสัญญาณก็จะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อกล้องครับ จะเขียนว่า Camera นะครับ จะรองรับถึง 2 แบบเลยครับ แล้วก็ถัดมาครับในส่วนของพอร์ตตรงนี้ครับจะเป็น Video Switch Port ครับ คือใช้ต่อกับ Video Switcher นะครับ หรือตัวสลับภาพก็ได้ แล้วก็ตรงนี้สำหรับ Central Controller เป็นตัว control เพิ่มเติมครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของระบบเสียงครับ อันนี้จะมี Line Out ให้เราออกไปเป็น XLR Output แบบ Balance นะครับ แล้วก็มีแบบ Jack Phone ให้ด้วย แล้วก็จะเป็น Line Out แบบ RCA ครับ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบเสียงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือมิกเซอร์ก็ได้ครับ สุดท้าย 4 อันนี้จะเป็น RF in นะครับ อันนี้ 1 2 3 4 เลยก็คือตรงนี้ครับใช้ต่อกับตัวรับสัญญาณอินฟราเรดที่เขามีมาให้นะครับ แล้วก็เดินสายไปติดบนเพดานครับสำหรับตัวไมค์ของชุดประชุม RM5710 ครับ เราก็จะเห็นความแตกต่างของตัวไมค์ของประธาน แล้วก็ตัวไมค์ของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ โดยตัวประธานครับจะเป็นตัวที่อยู่ด้านขวามือผมตอนนี้ครับ แล้วก็ตัวสำหรับผู้ร่วมประชุมครับจะเป็นตัวนี้ครับ ที่ตัวไมค์เนี่ยก็จะมีหน้าจอ LCD ตรงนี้ครับเหมือนกันเลย แสดงสถานะต่างๆ ว่าตัวนี้เป็น Channel ไหนนะครับ แล้วก็ ID อะไรครับ แล้วก็บอกสถานะสัญญาณด้วย แล้วก็สถานะแบตเตอรี่ครับ ด้านขวาของตัวเครื่องทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็จะมีปุ่มให้สำหรับกดเข้าไปตั้งค่าได้ครับ ก็เป็นการตั้งค่า LCD หรือตั้งค่า address ของตัวเครื่องเขานะครับ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่า manual ครับ ทั้ง 2 ตัวครับก็จะมีปุ่มไว้สำหรับกดพูดได้เหมือนกัน ก็คือก่อนที่เราจะพูดเนี่ยเราก็กดปุ่มก่อนนะครับ ตัวอักษรตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น mic on ครับ แล้วก็ที่หัวไมค์เนี่ยจะมีไฟอยู่ ไฟสีแดงก็จะติดด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เช่นกันครับ ก็จะขึ้น mic on เหมือนกันครับสำหรับตัวประธานเนี่ยจะมีปุ่ม priority ด้วย ก็คือสำหรับตัดเสียงผู้ประชุมท่านอื่น พอประธานกดหยุดเสียงเนี่ยไฟของไมค์ผู้ร่วมประชุมเนี่ยก็จะดับเลยนะครับสำหรับด้านข้างตัวไมค์ครับก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านนี้ครับจะเป็นปุ่มสำหรับเสียบสายชาร์จไฟนะครับเป็นแบบ DC ครับก็ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวเป็นแบบลิเธียมครับใช้งานได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงเลยครับแล้วก็ด้านหลังตัวไมค์จะเป็นในส่วนของการรับส่งสัญญาณอินฟราเรดในส่วนของก้านไมค์ครับจะเป็นแบบนี้ครับจะมีขาสี่ขาเวลาสวมนะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ ตรงๆเลยแล้วก็หมุนเพื่อล็อกนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวอินฟราเรดครับก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีไฟสถานะอยู่ตรงนี้ด้วยครับ เป็นไฟสีแดง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับ RF out A แล้วก็ B ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับตัว Main Control ของเขานะครับ ก็เวลาที่ไปติดตั้งเนี่ยเราก็สามารถเสียบช่องไหนก็ได้ แล้วเราก็มาเลือกสวิตช์ select ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะใช้ช่องไหนในการต่อนะครับสำหรับด้านหลังตัวกล้องครับ ตรงนี้ครับจะเป็นช่องแบบ RS 232นะครับทั้ง in ทั้ง out เลย อันนี้ก็สำหรับเชื่อมต่อกับตัว main control ได้เลยครับ แล้วก็จะมีแบบ RS 485 ด้วยครับ เป็นขั้วบวกลบครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็น Audio input ขนาด 3.5 ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่อง 3G SDI ครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็น HDMI ก็ใช้สำหรับต่อกับจอมอนิเตอร์ต่างๆ ได้นะครับ จะมีช่อง LAN ให้ด้วย 1 ช่องครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นช่องสำหรับตัวปลั๊กไฟ DC ครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเซตประชุมนี้ คือฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็ถือว่าครบเครื่องนะแล้วก็สามารถ
ครับ
control ได้ตั้ง100กว่าตัว
ใช่
แล้วก็เพิ่มอันนี้ได้อีกเพิ่มสัญญาณในการกระจายบริเวณของห้องประชุมนะ เพื่อให้สัญญาณเนี่ยคมชัดได้นะครับผม
ครับ
คุณนัทมีความเห็นยังไงบ้างครับกับชุดนี้
ก็ถือว่าเป็นชุดประชุมที่ครบเครื่องครับ
อืม
ก็ได้ทั้งไมค์
อืม
แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็ทำงานได้ดีเลย เรื่องการใช้งานจริง ๆ มันไม่ได้ใช้งานยากนะครับ
อืม
ถ้าเข้าใจเมนูในข้างในเนี่ยมันก็มีไม่เยอะ
ใช่
ปรับตั้งค่าได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วย
ใช่ ครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าแบรนด์
ครับ
Razr ตัวนี้นะครับ ก็คือเซ็ตชุดประชุมแบบครบๆแบบนี้เลย ก็สามารถสแกน QR Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ audiocity.co.th นะครับ
ถ้าอยากมาดูสินค้าตัวจริงก็มากันได้ครับ ที่โชว์รูมทั้ง 2 สาขาครับที่ซอยสายไหม
ครับผม
85 แล้วก็สาขา CDC นะครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ครับ ช่วยพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ